เฮ้ยลูกค้ามา
ลูกค้าอยู่ซ้ายมือครับ
โอ้ไม่ได้ยินเลย
พี่ตีสวัสดีฮะ
รอแป๊บนึง ผมไม่ได้ยินเลย
เฮ้ยพี่ตีเป็นไรเนี่ยช่างเหรอ
รอก่อนนะพ่อหนุ่มรอก่อน
ครับ
ตีพี่หาไม่ทันว่ะ
รอแป๊บนึงนะโอ้ไม่ได้ยินเลยคอมค้างคอมค้าง
เอาไปขับดูก่อน เอาไปขับดูก่อน
โอเคฮะ
ไปลองดูก่อนว่าเป็นไงบ้างลองซ่อมซ่อมก่อนนะซ่อมก่อนนะน่าจะมาได้ซ่อมซ่อมก่อนฝนตกด้วยมันอาจจะลื่นหน่อย
อ้าว แล้วบอกพี่โนบอกอยากได้คันนี้
คันไหนก็ได้คันนี้ก็ได้คันนู้นก็ได้
กูทำให้แท็กราคาขึ้นเหรอ
ผมผมผมขายต่อปะเอาปะเอาปะพี่โน
เห็นเขาขายอยู่ล้านสามครับตอนนี้
เอาไปเอาไหม
จากเท่าไหร่อ่ะ
มีทียี่สิบอ่ะ
จากประมาณล้านหนึ่ง
เจ้าทียี่สิบขายได้ไง
ทียี่สิบมันจะมีคนซื้อเหรอตอนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ แต่งเต็มอ่ะ
ปกติมันล้านหนึ่งเนี่ยแท็กอ่ะที่เขาขายกันราคาปกติ
เห็นเขาบอกแปดแสนเก้าแสนอ่ะ
ทียี่สิบมันเหมือนมันเหมือนที่ที่กายเลยนะพี่มันไม่มีคนขับหรอกมั้ง
ไปถามเซิร์กอ่ะมันไม่มีความรู้หรอกไอ้เหี้ยมันโง่
เออ
พี่ไปถามไอ้เหี้ยเซิร์กมันโง่
เออ
เอาเอาวิดีโอเอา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 เมื่อกี้พี่ยังอยู่ทีเดียวผมอยู่เลย
เอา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 
เอาเอาเอา
เอาง่ายๆคือการเกาะแตกปกติก่อนแล้วค่อยยก W ไม่ไม่คือผมอ่ะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแบบว่าวิ่งเข้าไปต่อยแบบนี้ไง ไม่ได้วิ่งเข้าไปต่อยแบบเนี้ยทุกคนเข้าใจไหมผมไม่ได้วิ่งเข้าไปต่อยผมเล่นผมเล่นอาศัยหมัดดูดเอาเพราะว่าหมัดดูดอ่ะผมคิดว่ามัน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  work กว่ามันแล้วแต่คนอ่ะคนเก่งๆเขาอาจจะเล่นแบบต่อยธรรมดาแต่ว่าผมชอบหมัดดูดไง มันเล่นง่ายอ่ะ
แต่ที่เขาพูดกันมานะเขาว่าทียี่สิบอ่ะ ถ้าเกิดจูนอ่ะทียี่สิบจะดีสุด
มันห่วยพี่ไม่ไม่ไม่ไปเชื่อเขา
ไม่จริง
ความเชื่อผิดผิด
ไม่พี่รถรถที่ดีสุดอ่ะทียี่สิบทียี่สิบมันขับมันสะบัดนะไม่ได้จูนก็สะบัดนะถ้าพี่วิ่งไปจูนอีกอ่ะมันก็สะบัดอีก เพราะว่าการจูนมันต้องลดเบรกลงพี่ เราอ่ะต้องเอามาตรฐานของรถอ่ะ ที่มันเบรกดีอยู่แล้วอ่ะ ผมคิดว่าอย่างนี้นะไม่รู้อ่ะว่าคนอื่นมันใช้เป็นแบบไหนแต่สำหรับผมอ่ะการที่เบรกดีมันมีชัยไปกับครึ่งไง
แล้วกูจะกอดรถไว้ตั้งนานไว้เพื่อ
พี่ก็อยากขับรถง่ายๆป่ะพี่คงไม่ก็อยากขับรถยากๆป่ะ
ใช่
เออ
ใช่ แม่งกูกอดรถไว้ตั้งนานกูปล่อยตั้งนานแล้ว
แจ็คไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจูนให้ไอ้เกมึงอ่ะ
ได้ครับ
หารถมา
มาครับลงมาละได้ยินเสียงละ
เออลูกค้าลูกค้าไปไหนแล้วไอ้สัตว์
อ้าว
นู่นไงอยู่ในรถไง
ไม่ลูกค้าเอารถกูไปขับอยู่นะมาละ
ทำไมครับลุง
กูคิดไปแสนห้า
สองแสน
เดี๋ยวมึงไปคุยกับลูกค้าเอาละ ลูกค้า
สองแสนแก๊งนี้สองแสนสองแสน
เฮ้ยโทษทีนะ
เ
เออหัวหน้ามาละหัวหน้ามาละหัวหน้าผม
ครับ
ครับ
เออสวัสดีครับอาจจะจุน กับช่างจูนคนนี้ใช่ไหม
ครับ
สองแสนห้าครับค่าจูน
เอ่อลดให้ผมหน่อยได้ไหมเพราะว่าผมเพิ่งขายไทยแลนด์เพื่อมาซื้อแท็กเลยนะครับ เมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลยอะ
เราไม่ได้บังคับคุณขายไทยแลนด์มาซื้อแท็กไง อันนี้คือค่าจูนที่มันจะอยู่กับรถคุณตลอดไป คุณลองแล้วก็เลยเห็นความต่างแล้วนี่
สองแสนไหม
นี่คือค่าจูน
เออ
ไม่ไม่ไม่มันมันเป็นเบ็ดมันเป็นเบ็ดจริง ๆ หรืออยากให้เข้าใจว่า ถ้างั้นหรือจะสู้ตำรวจไม่ได้นะ บอกก่อน
เอองั้นเอองั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนก็ได้ครับ
เออสองแสนก็ได้ถ้าคุยได้ก็สองแสนก็ได้
โอเคครับเอองั้นอ่ะสองแสนเดี๋ยวผมโทรยืมแป๊บเดียวครับ
เออ
โอ้ยไม่ถูกไม่แพงไม่แพง
ลุงเลขอะไรครับ
ไม่ไม่แพงสูตรเนี้ยไม่แพง
จ่ายที่หัวหน้าผมเลยครับ
เหรอ
จ่ายที่หัวหน้าผมเลยครับ
เขามีกล่องจูนเหรอ
ครับ
โอเค
งมสูตรเองหมดหมดหลายล้านนะ
ห้าห้า
บอกให้
เจ็ดครับ ถ้าแต่งพลาดก็คือเสียหายหลายหลายแสนนะแบบเสียหายเลยอะ
ดู
ครับ
แต่ถ้าแต่งกับช่างจูนอ่ะ
เอากล่องโจรไปเต๋สามถึงเจ็ด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ต้องรอเขาจ่ายเงินก่อนถึงจะให้กล่องจูนกับช่างนะครับมันเป็นธรรมเนียมนะ
ฮัลโหลขอห้าหมื่น
จริง ๆ ต้องสองแสนห้านะจริงๆอ่ะ
เออ
นี่เขา
ไม่รู้อะไร
สามสาม
เฮ้ยวันนี้เราต้องไปเซ็นเอกสารกับตำรวจแล้วเต๋
อะ
อ่ะได้ได้
เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง
สามศูนย์เก้า
ทีมงานเรามีแค่สองคนเนาะไอ้พวก
ทำไมไปจดสัมปไปเซ็นสัมปทานเหรอ
ใช่พี่แป๊บนึงขอดูรถคันนี้ก่อนผมลืม
ถ้ามึงอยากรวย อยากมีเงินเหมือนช่างช่างแม็ก ก็ไปหาแผนที่ไปหากล่องจูนด้านบนมา
แปดสิบสี่สิบ
อติเลขอะไรครับ
หรือให้พี่ลงมาด้วยห้าห้าเจ็ด
ลงลงไปได้มาดิ
อืมแป๊บนึงนะกำลังดูอยู่กำลังคำนวณอยู่
ลุงครับขอแบบดีๆเลยนะครับ
เออแป๊บนึงกูนั่งดูรถกูอยู่เนี่ย
โอ้โหโอเคครับ
ไอ้เฮียค่ามันหายไปอันหนึ่งแป๊บนึงนะขนมน้อย
ไม่เป็นไรครับ รอเรื่อยๆครับ
เออวะงงว่ะแป๊บนึงนะมาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมมาแล้วมาตรงนั้นปุ๊บแล้วมาตรงนี้ แล้วมาตรงนี้แล้วมาตรงนั้นแล้วมาตรงนั้นแล้วมาตรงนี้ ค่ามันงงว่ะ มันไม่เท่ากันอ่ะไอ้เชี่ยค่ารถแต่ละคันอ่ะเอ้ยเท่าแล้วจะลองแป๊บ
ครับ
แม่งกูจูนคันนี้ดีกว่ารถกูอีกไอสัตว์ เออดีเฮีย กูได้ค่าใหม่ละ เออไอเฮีย เกาะถนนชิบหายเลยสัตว์ ฝนตกแทบไม่ลื่นอ่ะ ขึ้นมา
ครับ เบรกป่ะครับ
อะไรนะ
รถลุงได้แต่งเบรกป่ะครับ
ไม่รู้อ่ะ รถมึงไม่ได้แต่งเหรอ
ใช่ครับมันมันต้องมันต้องถอดเบรกลุง
เอ้ยเอาคันนั้นมาลองดิ ใครขับอยู่อ่ะ พี่โนพี่โนพี่โนขับมาหน่อยพี่พี่ขับขับรถผมมาหน่อย กูรู้สึกว่ากูจูนคันนี้เดียวรถกูอีก
ใช่เหรอ
เออกูรีกูทำค่าไปมั่วๆแล้วอยู่ดีมันก็ได้ point เพิ่มอ่ะ point มันเพิ่มขึ้นอ่ะ
ถอดเบรกมันจะไหลขึ้นนะลุง
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าทางตรงก่อนพี่โนว่าทางตรงหน่อยพี่ น่าจะเท่ากันนับหนึ่งสามนะหนึ่งสองสาม เออเฮียจริงด้วยสัตว์
สุดครับ
พี่โนลองเบรกนะหนึ่งสองสามเบรก เบรกเท่ากัน แรงกว่า
แรงกว่า
เออ
แรงเลยลุง
ส่งงานลูกค้า
ตอนแรกผมว่าจะ ผมรอจูนไทยแลนด์อยู่อะเขาไม่เอาเข้าสักที
อ๋อค่อยเก็บไว้ก็ได้ค่อยจูนก็ได้มีสองคันดีเพราะว่าแท็กอะอย่าลืมว่า
อ๋อ
ไทยแลนด์น่ะมันดีเว้ยแต่ว่าแท็กอะนี่ความได้เปรียบของมันดูนะมึงดูรั้วนี้ด้วย ไม่พัง ไม่พังว่ะ
ไม่พัง
เออ
ผมว่ารถน่าจะพังก่อน
ไม่มันมันมันแข็งไง
ครับ
มันแข็งอะชนเท่าไหร่มันก็ไม่พังอะเห็นนะมันมันจะถึกกว่ารถคันอื่นเยอะ
ครับ
แล้วมันเลี้ยวดีด้วยไฮแลนด์ไม่รู้อะว่าว่ามันจะเป็นยังไงอะสภาพ
ไทยไทยไทยแลนด์มันแรงมากเลยนะลุงแต่ว่ามันคันใหญ่ครับ
ใช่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 คันนี้มันเข้านี้มันมันเลี้ยวดีสุดแล้วไงในบรรดารถที่มี
ครับ
ว่าไง
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงไปลองงานกับลูกค้ามา
เขา
ก็มึงวางอ่ะ ลองไปขับดูลองลองไปขับดูถ้าไม่ถูกใจผมรับจูนจูนฟรีไอ้แจ็คบอกให้นั่นโทรหากูดิ
ครับ
ไอ้ไม่ไอ้คนที่ไอ้เนี่ยไอ้จูนรถอะไอ้จูนรถอะ ไอ้ที่ให้จูนอะกูจะได้ถามมันว่าเป็นยังไงรถพอใจหรือเปล่ากูต้องดูแลลูกค้าไง
เออนะครับลุง
ไอ้บอกให้ไอ้คนที่กูจูนรถไปให้ขับมาบ้านหน่อย
ไอ้บอยอ่ะไอ้บอย
ได้ครับได้ครับ
แม่งจูนไปจูนมารถเขาแรงกว่ารถผมอีกพี่โน
แป้งเห็นชัดเลย
อ่าเป็นไงบ้างกลับมาบ้านก่อน กลับมาบ้าน
เขายังไม่ใส่ก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้อะ เขาไม่ได้ใส่เบรก
แต่เบรกก็พอกันนะ
ใช่ใช่เบรกพอกันพี่ เดี๋ยวต้องกูต้องให้ลูกค้าเอ้ยอ่าไอ้แจ็คถ่ายรูปลูกค้าหน่อย เราต้องรีวิวส่งงานถ่ายรูปลูกค้าคนที่มาจูนไง
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวเรารอลูกค้ามาก่อน เอารถมาจอดไว้ตรงนี้ เดี๋ยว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  ไอ้แจ็คมานี่แจ็ค
เดี๋ยวผมซ่อม
ไอ้แจ็คมานี่ดิ ถ่ายงานส่งลูกค้าไอ้เหี้ยส่งเนี่ยไงเนี่ยยืนคู่กันยืนคู่กัน
ได้ครับได้มึงอ่ะ
น่าเป็นผ้าเช็ดรถนะครับ
อ่ารีวิวรีวิวหน่อยคันนี้เป็นไง
ดีมากครับดีดี
อ่าแจ็คเขียนไปด้วย ถูกใจไหม
ถูกใจครับ
โอเคแจ็คเขียนไปด้วยนะ ช่างบายช่างแม็ก บริษัท ที เอ็ม
ชูชูนิ้วเยี่ยมด้วยชูนิ้วเยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วย
ชูนิ้วเยี่ยมด้วย
finger finger finger
เลขอะไรครับ
เอ่อ page down slash e แล้วก็เป็นวรรคแล้ว finger
มาเออมันเขียนไงครับ
e finger e finger F I N V E R
ตรง
ไอตีมานี่มายืนตรงนี้
G E R G E R F
มายืนมายืนมายืนข้างก่อนไม่กูจะส่งงานลูกค้าเราต้องถ่ายรูปทุกครั้งก่อนก่อนเสร็จ
ไม่ใช่เอานี่ไม่ใช่นิ้วนี้
ไม่ใช่ อะไรอะไรครับ
เอาโอเคโอเค E โอเคก็ได้
ส่งงานแท็กคันแรกเอ้ยคันที่สอง
โอเคครับ
ทุกครั้งเราจูนเสร็จเราต้องถ่ายรูปนะเต๋
อุ้ยโทษครับลุง
ไปสร้างเครดิต
มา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  มันหน่วงอ่ะแป๊บนึงรูปรูปมันไม่ไปอ่ะ
ลุงต้องด่วนเลยเพราะว่าจะขึ้นแบงค์บนละ
ไม่เดี๋ยวมึงขึ้นไอ้เหี้ยมันยังมีงานอีกเรื่องใหญ่อยู่เอออันนี้เรื่องจิ๊บแป๊บนึงเดี๋ยวรอเรื่องใหญ่
เอออาติครับผมแนะนำว่าขึ้นหลังเที่ยงคืนครับ
เพราะ
เกียร์น้อยครับ
เสร็จแล้วใช่ป่ะ
ครับ